สัมปทานนี้แปลว่าความรู้ ควบคุมสติ อยู่กับเนื้อกับตัว สัมปทานนี้แปลว่าความรู้ ความเห็น สติมาสติไประลึกใน เมื่อมีสติมาขึ้นมาขึ้นความรู้ก็มาขึ้นความรู้สึกนั้นมาขึ้น รู้เห็นแจ้งมาขึ้น เราควบคุมสติ อยู่ตัวตัวแล้ว เรามีมันลงที่จากการทำรองถ้าเรามีผู้แล้วพยายามให้มีสมาธิ ตั้งจิตให้ทำได้ดี แต่ไม่เกิดปัญญา ถ้าเราตั้งสติไว้ตั้งสติมันก็ มันเป็นใจไปก็ตั้งสติไว้ได้สตินั้นเพื่อเปิดชัดตั้งเปิดชัด เองก็กับเตือนรู้ชัดก็โลนามรูปก็เตือนไป มาห้าโลนั้นเป็นยางเป็นน้ำเตือนไปเป็นโลให้รู้ชัด จะให้ว่านามรูปนี้ก็ไม่เที่ยง ยังร้องให้ว่านามรูปไม่เที่ยงรูปนี้ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงแล้วพิจารณาไปพิจารณาไปนานจะได้เห็นว่ามีแต่สภาวะนามรูปไม่มีตัวตนเลย ก็ต่อตั้งแต่คนรู้ยากตามที่ เป็นนามไปลำดับของคาถาบ่อย คนรู้ที่ทุกคน รู้รายละเอียดลงไปเขาเป็นสารที่ เขาอยู่ภายใน พยายามให้จิตละเอียดลงไปภายใน อย่าให้จิตไปภายนอก ถ้าเขาแล้วก็แล้วเขาเข้าจิตแล้วก็อย่าไปยึดถือว่าจิตเขาแล้ว ก็ธรรมชาติที่ห้ามมายาเล่นไม่ได้เมื่อเขาแล้วแล้วพยายามใช้สติ ระลึกและรู้ไว้ เมื่อเรามีสติมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็ไปดับเอง ตัวธรรมชาติที่ก็เกิดครั้งหนึ่งดับครั้งหนึ่ง เมื่อดับแล้วก็จะเปลี่ยนอารมณ์ เดี๋ยวแล้วไปที่โน้นเดี๋ยวแล้วไปที่นี่ ประเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นประเดี๋ยวเป็นอย่างนี้จิตก็แล้วมาหยุด ก็เพราะ ก็อยู่นิ่งไม่ได้ต้องให้เขาแล้ว แต่เมื่อเขาแล้วแล้วคอยมีสติรู้ทันอยู่แล้วควบคุมไว้กับเนื้อกับตัวต่อไปอีก ถ้าเรามี รมณ์ดีจิตว่างตอบตาดีก็ควบคุมอารมณ์ไว้ ยืนก็ควบคุมไว้เดินก็ควบคุมไว้ ให้สติรู้อยู่พร้อมปัญญาก็ค่อยบังเกิดขึ้นทีหลังเอง ในขณะเจริญกิริยาบถอยู่ ระวังจิตก็จะนึกคิดเรื่องอดีต อารมณ์เขาที่เราเคยจำเขาโผล่ขึ้นมาในปัจจุบัน เมื่อยานที่ในปัจจุบันแล้วถ้ายานอ่อนสติน้อยความเพียรน้อย ก็จะโน้มไปเรื่องอดีตที่ล่วงผ่านมาแล้ว มีวัตถุของชายบุคคล สิ่งที่เคยประสบออกมาในการก่อน ล่วงมาผ่านมา จิตจะจะเอามานึกคิดและโน้มนึกคิด ผู้ปฏิบัติพยายามระวังอย่าโน้มตามคิดตาม ก็ให้ดูอารมณ์ปัจจุบันไว้ ว่าขณะนี้ยืนอยู่และเดินอยู่ หรือนั่งอยู่ ก็จะโน้มคิดไปในอนาคตข้างหน้าก็อย่าไป อย่าโน้มตามความคิด พยายามจับอารมณ์ปัจจุบันไว้ขณะรู้ขณะเห็น ในขณะเห็นเห็นสมมติตัวรู้ตัวเห็นเป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์หมายถึงญาณรู้ญาณเห็น ญาณความรู้ความเห็นจะได้ทำลายสมมติ โลกมีอยู่พร้อมว่าทางภายในและภายนอก ปรมัตถ์คือความรู้ความเห็นอันความเป็นจริงปรากฏอยู่รู้อยู่ สิ่งที่เห็นเป็นสมมติ สิ่งที่รู้ที่เห็นนี้เป็นปรมัตถ์ อาศัยเป็นอะไรกันอยู่ เรียกว่าสัจธรรม ถ้าขโนไปอนิจจาโนตามพยายามระวังให้ดี ก็จะนึกคิดไปในอนาคตข้างหน้าคอยระวังให้ดี พยายามจับอารมณ์ปัจจุบัน ให้มา คอยดูอารมณ์ปัจจุบันให้มาหน่อยการโน้มตามอารมณ์ก็จะวางอารมณ์ตาม เริ่มไปโดยวัตถุกลางถึงหน้ากายให้ดี เริ่มไปโดยกิเลสกลาง มีหน้าอย่างดีอย่างเที่ยงเป็นการสัมผัสอารมณ์ คอยระวังอย่าให้เขาลงตามก็จะได้ลงตามเราอยากคอยคอยมีสติรักษาไว้ให้เป็นปกติธรรมดา เพื่อมาที่มาปฏิปทา ก็เข้ากลางในขณะปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติพยายามทำจิตให้เข้ากลาง ไม่ให้ปฏิข้ามออกถึงหรือเที่ยงเป็นหลักการธรรมชาติ ไม่ให้ล่องโดยอารมณ์ภายในโดย คอยทำจิตให้รู้ตามความเป็นจริงเข้ากลางเพื่อไปในปฏิบัติได้กลางกลาง กลางโดยไม่เข้าไปอยู่ในชื่อ กลางโดยไม่มีไม่มีอารมณ์คล้อง คอยดูขณะกลางเอาไว้ ผู้ดูส่วนกลางระยะกลาง ไม่เข้าไปไกลและไม่ดูถึงเกินพอรู้พอเห็นได้โดยปัญญาญาณ ระวังตาอย่ามองไปไกลเราพยายามมองให้ไกล ถ้ามองไปไกลก็รู้รู้ข้างเราทันทีมากเกินไป พยายามมองให้ได้ระยะไกล ไกลเนื้อไกลตัว ให้มีสติอยู่ตัวรู้กรองอยู่กับเนื้อกับตัว ระวังตาหัวมาสักหน่อย ก็จะเห็นของอารมณ์ภายนอกมาเลยทันที เราตามในภาษาคนหมุนตาม เราพยายามเพื่อนไม่หมุนตาม ประกอบหน้าจิตใจไว้ให้เป็นต้นกลาง ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงในความจริงเดี๋ยวเราจะทำ ถ้าจะพูด เราคอย ระวังวาจา ให้เป็นสัมมาวาจาคือเจรจาชอบ เราทำอะไรออกไป เพื่อหวังดีเพื่อหวังความชอบเพื่อหวังความบริสุทธิ์ ไม่เป็นวาจีกรรมฝ่ายทำเป็นฝ่ายร้าย จึงทำให้ผู้ฟังกล้ามองได้ พยายามเลือกเป็น เอาคำดีๆมากล่าว ถ้าเขาจะพูดไปทางร้ายอย่าพูดด้วย พยายามพ้นอารมณ์ก็มีวันว่อนอุปาทาน ถ้ามีวันอะไรก็เกิดขึ้นมา อย่าให้เป็นไป พยายามตามพยายามพูดเอาไว้ พยายามรักษาธรรมวาจา ถ้าเกิดสติเป็นวิชาไว้ กล่าวผิดจากทำนองคลองธรรมที่บริสุทธิ์ มามีสติเป็นธรรมวาจา กล่าวชอบกล่าวถูกตามทำนองคลองธรรมที่บริสุทธิ์ อย่าแสดงใจเราคอยสำรวมไว้ให้ดี อย่าให้นอกจากศีลไป คอยสำรวมคอยระวังคอยรักษาไว้ การที่เรายอมให้เรา เรื่องความรักความชอบ ความคลาย ความเกลียด ความโกรธก็พยายามดับ ดับให้สนิท เพื่อระวังเพื่อรักษาสติของตนไว้ อย่าให้ไล่ไปสู่สภาวะธรรม จิตเป็นนายกายเป็นเบากายรับใช้ จิตสั่งกายก็ให้สั่งไปโดยกายบริสุทธิ์ โดยสำรวมแล้วแสดงออกถึงศีลแล้วศีลมีอยู่แล้วจึงแสดงออก เมื่อสำรวมใจสำรวมกายแล้ววาจาก็บริสุทธิ์ด้วย แม้แต่จะนึกคิดถึงใดภายในก็ให้นึกคิดในธรรมะ ถ้าก็โนนึกคิดเรื่องโลกียวิสัยเดินไปตามกระแสโลก ที่มีกามคุณเข้าประกอบแล้วจงตัดจงดับจงลาจงสละ ละตัดให้สิ้นเปลี่ยนจิตให้เป็นโลกุตตระ โนมนึกคิดจิตเห็นเป็นไปเพื่อความเป็นจริง ให้เห็นเป็นไปเพื่อความไม่เที่ยงเพื่อประกอบไปโดยความว่าให้เห็นว่าไม่มีตัวตนอัตตาธรรมโดยเฉพาะโดยจริงโดยแจ้ง เพื่อฝึกฝึกอุปนิสัยปัจจัยนี้แรงกล้าขึ้น ถ้าเขาเบื่อหน่ายก็รู้ชัดว่าเขาเบื่อหน่ายแล้ว อย่ายังรู้ดูความเบื่อหน่ายนั้นให้เห็นความดับไปของความเบื่อหน่าย ถ้าเขาเกียจคร้านก็เห็นว่าเขาเกียจคร้านแล้ว ไม่เกียจคร้านด้วย ถ้าเขากระวนกระวายในการใช้เรื่องของกายเรื่องของธาตุเรื่องของธรรมชาติเรื่องของขันธ์ เรื่องของสังขารที่ปรุงแต่งมา เรื่องของความสลายไปสิ้นไปของอนิจจัง เรื่องของปรมัตถธรรม อย่าใช้ทั้งหมดอยู่ ปล่อยเรื่องของธรรมไม่เดือดร้อน ถ้าเรามาคอยดูเรื่องของไฟ เย็นมาเรื่องของลมเรื่องของน้ำเอาอุ่นรู้เรื่องของอากาศเรื่องของธรรมชาติเรื่องของร่างกายทั้ง ให้ช่วยเรื่องของเข้าทั้งสิ้นจิตใจบริสุทธิ์สะอาดได้ คอยพูดคอยลาไว้ ก็จะลอกล่อให้เราไปนั่งไปนอนไปทำกิจการอันใดในเมื่อไม่ถึงเวลา เราก็ไม่ไปทำอะไรพยายามพูดละกิเลสนี้ให้จนได้ เราเป็นทาสเข้ามาไล่ปอบไล่ชาติไล่สังสารวัฏกัดก็ไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ความร้อนความทรมานจิตใจและกายด้วย มาการบัดนี้เราจะเดินทำวิปัสสนาญาณกรรมฐาน เพื่อให้รู้ทางถึงการไม่ล่องตามไม่เบียดตาม ตั้งจิตให้ต้องใส่สะอาด จากความจากวัฏฏะวนเสีย เราภาระทุกในโลกนี้มีจำนวนมาก แต่การมาในวันที่พุทธตัวความจริงใจ ให้ต้องใส่สะอาด ต้องหมดค่าพยายามขึ้นเป็นสิ่งแรก เขาอยากให้เราขึ้นให้ทำตามความอยาก เขาโกรธเราขึ้นให้ทำตามความโกรธ เขาเกลียดเราขึ้นให้ทำตามความเกลียด เขาคิดได้เราไม่คิดได้เราคิดอย่างนี้ อารมณ์อะไรก็ตามให้